อันนี้จะเป็นเมนูอาหารว่างหลังเที่ยง บ่าวหมีสิตำขนมจีน หรือว่าตำข้าวปุ้นนั่นเอง อืม ตำใส่มะถั่ว มะเขือเทศ พริกกระเทียม มะเขือมะนาว ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยพริกตามใจชอบ มักเผ็ดก็ใส่หลาย ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไป รสชาติออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็โขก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  ตำพริกกระเทียม ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็บีบมะนาวลงไป ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ ตามใจชอบ อันนี้ข้อดีของการทำกับข้าวกินเอง มักรสชาติใดก็เฮ็ดแบบนั้นพี่น้อง ซื้อเขาเจ้าละตีบ่แซ่บตีจางตีเค็มตีเปรี้ยว เราตำกินเองดีกว่า ใส่แบบจุกๆ มะนาว ตามด้วยมะเขือ แล้วก็จะตามด้วย ผงมหัศจรรย์ลงไป นี่แน่ ตามด้วยน้ำปลาร้า แบบนัวๆ ใส่ลงไปครึ่งขวด อืม อันนี้แค่ตำเครื่อง เฉพาะเครื่องกับเครื่องโคกแล้ว วันนี้ตำอ่า ตำขนมจีนล้วนๆเด้ บ่มีเส้นบักฮุง ไม่มีหมูยอ ไม่มีปลาหมึก นี่ท่านผู้ชม น่าน อันนี้แค่ตำเครื่อง แล้วเราก็ใส่ ขนมเส้นลงไปเลยเนาะ ก่อนที่ตำก็ต้อง เอาน้ำร้อนมาลวกใส่ก่อน ให้เพื่อให้เส้นมันแตกออกจากกัน อืม ขนมจีนสองกิโล ใส่ลงไปแบบจุกๆ วันนี้ ตำแบบเพียวๆ แบบบ่มีหยังผสม ปกติตำแต่ละเทื่อที่ตำใส่ หมูยอ ปาดโถพี่น้อง เป็นตาสิแสบดากแท้ อื้อหือ ตำข้าวปุ้นมันจังจังซี่ ต้องถึงเครื่อง ถ้าเครื่องมันหน่อยมันก็บ่แซ่บอีกเด้ อืม ยั่วยั่ว ไม่แซ่บให้มันรู้ไป ว้าว แค่นี้ก็เรียบร้อยท่านผู้ชม แซ่บแน่นอน ว้าว อือหือ สวดถาดแล้วท่านผู้ชม อืม แซ่บแน่นอน เป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชม อือหือ เห็นแล้วหิวเลย ตำขนมจีน เมนูอาหารว่างหลังเที่ยง มามาพี่น้องจ๋าไปกินด้วยกันพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ตำข้าวปุ้น นายกไปได้พุ่น ป๊าดมีทั้งของหวานพร้อมอายกไปบุญยกไปสิ ยกกลางเร็ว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  นี่พี่น้องมาเบิ่ง คันเผ็ดกับมีเมนูของหวานพร้อมเนาะ อันนี้จะเป็นหวานฟักทอง หวานสาคูฟักทองมัน ข้าวโพด เนาะ มามาพี่น้องจ๋า แซ่บแน่นอน
ปาด มันสิดีตาเลย
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า อากาศก็เริ่ม เข้าสู่สภาวะสภาวะปกติ แต่ว่าเริ่มสิฮ้อนแล้ว เนาะ
โอ้ย หาเด็กด่า
ตักขึ้นรถดิสิไปงัดมันอยู่ พอใส่ไปใส่ ไปยัง กินข้าวไปแล้ว กินตำขนมจีนต่อ
สบายดีพี่น้อง
นี่ ส่วนยังสิ
หมดบอก
อืม ดีดเขาตาก็สิให้ว่าก็แล้วค่อยว่า ไม่ได้ตัดเลยเด้ เอามือตายใกล้ทำ
ตาเลยจ้ะ
ตำขนมจีน ส่วนขึ้นอย่างสิ เส้นยาวคักยาวแน่ ตักเครื่องมันใส่ ของโปรดเลย แต่บ่าวหมีก็บ่ค่อยกินได้ซุมื้อนี่เนาะ กินก็เล็กๆน้อยๆไปงานนั่นงานนี่ก็เฮ็ดซื่อๆแต่บ่ได้กิน เฮ็ดนะเฮ็ดอยู่
รถไม่หวานนะฮะ นักมาไป
เด็ดบักจอย
ไปคะแนนไปยะบุญ อากาศเริ่มร้อนแล้ว
ใช่แล้วมีข่าวว่ามืออื่นพายุเขาอีก
โอ้ยมาโลดอือ
พายุเข้าอีกเพราะหนาวอีกเด้อบัดนี้นะคันฝนตกนะ
เออทั้งลมทั้งฝนทั้งนี้นะภาคอีสาน
สบายดีจ้าคันสิพาวกับมากับมาแต่แมลงเนี่ยเป็นหยัง
ที่หาหาที่เจ็ด
อย่าบอกได้เสียบหัวชิงไข่อีก
ตกแต่เขตอื่นพุ่นน่ะ บ้านบ่มีบ่ตก
มาบ่ได้ก็เจอแต่งานเขาก็สิเสียบแต่หัวชิงไข่เลยบ่ได้ตกจากเทื่อ
บ่จาน มีคนตายอีกแล้วเมื่อวานตายทั้งการ
จงเถอะจะงานบอก
เอาศพลงมานี่ตายต่ออีก
บ้านนะบ้านนโมง
มันเอาให้ปัง
เอา
เอาไผ
สุพี่หั่นนี่
ว่าอันนี้ก็ได้
อ้าวเขาคือบ่ประกาศเถอะเฮ้ย
เนาะ
ก็เดี๋ยวเขาก็ตายก็ขึ้นเห็นบ่
เอา
เฮ้ยก็คือมีชะม้อยซะเนาะ
บ่ได้ฮู้จัก
มันไว้
มีชุกลงมือแล้ว
ลงมันมือมือมือ
มื้ออื่นไปแล้ว
เออมืออื่นเนาะเนาะมืออื่นมือนี้บ่ได้ลงมืออื่น
มือ
เอา
อยู่บ้านเจ้าของเราบ่ได้ฮู้จัก
เนาะเขาเจยเนาะ
บ่ได้แต่เก่าเขาประกาศนะเฮ้ย
อ่ะอันนี้ไม่ชะม้อย
เขาก็เว้าแซวๆอยู่มันเอาให้ปังนั่น
อ่ะ จักแล้วแท้ๆก็บ่ไปบรรณาปังมันอยู่ในเที่ยงในตื่นมาแต่พ้องค่ำ
อ๋อ
เนาะมีชะม้อยใช่ไหม
เออ
สุพี
มันมองบอก <laughs> พอยังฉากมันมองบอก
แวะบ้านตัวเอง
ตายเห็นเบิดจ้ะมันยะ
คันได้ตายแล้วก็โคบโคบ
มันโบเบิดได้
เป็ดหยังเนาะ
เนาะ
มันจะตายเฮ้ย
บ่มือไปเงินอาชีพในก็นั่งเว้ากันอีวีก็อยู่หันเบิดมือเฮ้ย
อ่ะก็ยากนะ
ก็บ่เห็นเลยว่าหยัง
บ่แบบมันอยากตายมันสิยากบ่คนเฮา
บ่
ขนาดนั่งนอนอยู่ก็ยังตาย
จะว่าผูกคอตายก็บ่จัก
อืม
ไหล
บ่นะ
นอนแล้วก็ตายนะจ๊ะ
บ่บ่อีหยังก็เขาเขาต้องสนใจอันนี้เขาอยู่เขาอยู่มัน
นอนไหลก็มี
อืม
แบบจักเป็ดหยังก็บ่สนเนาะ
ให้เขาไปซื้อกัน
อยู่หันไปหันอยู่ไปอยู่มัน
ผู้ใดอันมาต้มบานอีกก็บอกจ้อย
หวานเอามาแต่งาน
บ่
ไปงาน
อันนี้ก็หังเอามาแต่งานนี่พี่น้อง
คือเดี๋ยวต้มหวานอีกดูดะ
งานสังฆทานงานแจกนั่นล่ะ
มีถืออัน
อ๋อวันใหญ่เลยบ่รู้จัก
อ้าวเสียประกันภัยอีก
บ้านตัวเองยังโมโหโอยเอาไปเอามา
เสียเงินอีก
<laughs> เชียร์กันยาบ่
อ้าวแต่เก้าก็อโลโปข้าวเฮ้ยเนาะภาษาทงจักเราไปใช้เราฮอดเราก็บ่จัก
แล้วมือบุญบันน้องพวกผมไปแล้ว
เนาะ
บุญมันนะพวกห้าคันห้านี่เอาลงมือได้นะคันห้าตายว่าน
บุญนะพวกก็
เขาลงวัน
เออตายว่านเอาลงมือมันแล้วเนาะ
วันใหญ่วัน
ไม่ใช่ก็ลง
วันที่สิบปวดแจกเขาบอก
ที่เด้ว่าที่หาที่หา
ตายแล้วก็แจก
ตายแจกแจกแจกตาย
เสียสามต่อพวกนี้พี่น้องคันมีคนเสียชีวิต
นะ
หนึ่งเงินอันซาวไปปนกิจ สองก็คือกินทาน สามก็คือแจก
โอ้บ่แม่นเพชรปะโทบ่ได้จ่อย
มือทำบุญแจกข้าว บ่ได้เพชรนะ
มันมาแสบปากว่าขนาดเพชร
อืมเส้นกระปุ้นบ้านใดคือยาวแต่บักจ้อย
ทั้งห้องงานที่ได้นายเพิ่งเลย
ของยายแบนแม่นบ่
เป็นไงค่าขนาดบัตร
ของตลาดนั่น
โอ้ยสมสิเพชรได้จ้อย เห็นแต่นั่นสิ
ไม่เพชร ยายบุญหาทูฮ่าฮูฮ่าซื่อเฮ็ดคือเจ้านี่ บ่เพชรก็เฮ็ดเอา
บักใช่ไปใช่ละเฮ้ย
อืม
มีจากมอน
อืม
ไปใช่ก็
ลงมันโดน
ไปยังบัดดงเอาอ้อย
ไป
จะเข้าไปใส่ดอกเสมอบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา
ที่เฮ็ดกินดูแท้มันก็บ่ไว้แต่ว่าบาทแล้วบาทสิใหญ่ซ้ำบักคูณ
งานใหญ่ๆก็เขาล้มเลิกเบิดบ่แม่นบ่
บ่มีหยัง
เขางด
เอาเหตุด้วยเขาบอกให้งาน
เขาบ่ให้งาน ก็คือเฮ็ดได้คืออันหมอลำเรื่องก็งด
อืม อืม
ก็เลิกจ้าง
เอา
วงดนตรีก็เลิกจ้าง
เป็นหยังเฮ้ย
น่าเฒ่าน้ำตาย เฒ่าน้ำตาย
คำไต่สีพันดอนตาย
อืม
เขาให้ไว้อะไร
เขาบอกให้มีการของงาน
แล้วมื้อแลงนี่ก็บ่มีลำเลือก
อืม
บ่มียกเลิกบ่ละ
อืม ยกเลิกเบิด ลำเรื่องทุกวงที่รับงานก็คือยกเลิกเบิดจนกว่าสิเอาศพ
เป็นวงดนตรีที่ว่าลำเลือก
ลง
อ่
ลง
ลงลง
าแสดงว่าบุญบั้งไฟนี่บ่มีหยังเกิดขึ้นบ่จ้อย
มีเอาเองเขาจะลง
เอา
อืม
นั่นน่ะบ่
ที่ห้ามืออันนี้
คือเอาลงไว้ตายแท้
วันที่หนังที่เจ็ดเนาะ
ที่เจ็ด ลงที่เจ็ด
ขอดูยังติ๊กต็อกอยู่
เนี่ยบนอัน คณะจันทร์ที่เจ็ดมันได้บ่ใช่ยังมื้อแลง
ได้นะ
น่าสิได้เนาะ
หาที่ได้
เป็นหยัง
เพราะเขาเอาสิลงสมบ่ายเนาะ พวกบุญขยองนี่จบเลย ลำเรื่องเฮือน มื้อแลงนี่ก็
จบอีก
อันนี้
โอ้ถือใจกับปารีผู้ไปบ่ได้เฮ้ย
ปักซ่อง
เออปากซองก็
กับปักซ่องเขาก็จัดไทยมืดเด้ เทพพรไซลงยกเลิกเบิด
เลิก
กินหมูเลย อืม
เห็นยัง
คือว่าล่มไปทางเตียงเฮาบัดมาทางพี่ยังว่าพี่
ว่าหมูคนมันเหม็นเลยเนาะมันคือหมูนะ
เอามันกินหัวอาหาร
หมู่ผู้อยู่ในหันแห้งบ่แม่นไปแต่ในหันวู้วู้ไป
แต่ว่าในเฮือนเพิ่นบ่ได้แม่นนะ
ใครเนาะ
มันปีออกพุ่น
แต่กินอยู่คันเขาข้างหน้าแล้วมัน
มือได้เอาคักๆคือโอ้ยขนาดนี้เนี่ยยายรวยออกมาโลด
แล้วสะวะ
มาแล้วแม่นอีหลีเดียวไปเลย
ไปงานก็บ่ได้กินหยังน้ำเขาพี่น้องเนื้อก็บ่ได้กิน
โอ้ยเผ็ดได้จ่อย
ข้าวปุ้นน้ำหวานก็บ่ได้กิน
เส้นกระปุ้นนะนะคักแบบนี้แล้วเส้นกระปุ้นเองนะมากแบบ
ของยายแบนเขาว่ารถตลาดนะ
คนเดียวแหวนขนาดนี้
มันหัน
เป็นไงเคย
เอาใส่น้ำแล้วมันดีตึงตั้งตึงตั้งโลดคัก
เด็กน้อยก็กินยาก
อืมแย่
เป็นตาย้านอย่าทำใส่น้ำแล้วมันดีตึงตังตึงตัง
อืมจำตัวกินเดือดนะจ่อยคักโลด
อืม
นับมันน้อยหนึ่ง
หวานหวานมากอันนี้นะ เคยมากยังทำ รู้จักเยอะ
ลืมเลย
เชอรี่
เออถูกเขาพูดบ้านเฮานะ
ซาลี่
ซาลี่
ชาลี
เซอรี่มันคนละลูกเราทำเซอรี่ก็ลูกน้อยๆ ซาลี่ กีวี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ไลเบอรี่ คือว่าวจังซี่
เผ็ดหวานไปแล้วแก่เผ็ด เผ็ดหวานทำมากินหวานเอ้ย
หมูแล้วต้มมาม่าหังกะยา ก็ต้มมาม่ากิน
กี้กี้กับคนวัดมันนี่เบิดมื้อ
กินแม่มโลด
ใครเป็นหวัด
แม่นะ
บ่กินหวานบ่มอนแก้เผ็ด
โอกินหวันบอกแม่
กินอยู่นี่ได้ฉันรวยรวย
พูดชอบเป็นไข่ค่ะ
เป็นวัด
กระแลมคือสิเบิดแล้วล่ะมาแล้วหน่อยเดียวติดถัง
เออก็แล่มไปหันบ่เฮ้ยเจ้า
ไปอะ
เริ่มเป็นด่านนะ
อืม
เนี่ยอันบุญเขาได้เขาก็จะเฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าเขาจะบ่จัดงานหรอวะบ่ให้บายอันบ่ให้งานหรอวะ
บ่งั้น หากว่ามีรถแห่หากว่ามีรถแห่ก็สั่งเฮ็ดแหละ
เอาก็เอาธรรมดา
ผมก็จะว่าสิเอารถแห่
ไม่ใช่มีรถแห่
มื้ออื่นได้
มื้ออื่นบุญอัน
จะว่า
ที่สว่างบุญพระเวทเขา
จัดได้แต่บ่ให้มีงาน
สั่งกะสั่งไอติมไปสามถังพุ่นน่ะ ได้สิมีคนไปกินบัดนี้
อ่าไปบ่จอย
<laughs> มันก็สิมีแต่บ้านเขาแล้วเนาะ
ไปไปหมอเจอ
มันบ่ได้มีหยังกันเด้
ไปอยู่บ้านอื่นเขาไปกินชีนไปกินหยัง
มันก็บ่ได้เบิดดอกสามถัง
ไปให้กังเว้นนะเขาไปแห่พระเวทเฮ้ย
น้ำโมโห
มีแต่พิณธรรมดามันเป็นหยัง
บริงานเออ
เออเขาไปแห่พระเวทห้องบุญพระเวทเฮ้ยมี
โอ้ยแห่ของยาวซื่อๆโอ้เฮ็ดเฮ็ด
อืมมันสิเป็นหยัง
ช่วงนี้นะมีแต่งานกับงานพี่น้อง ทั้งงานตายงานศพงานแจกงานบุญใหญ่บุญพระเวทบุญ ผาป่า
บุญฟาดบุญลองไฟ
อืม แท้จริงมันมีงานบุญบ้านเจเจี๊ยบมีหมอลำแต่เขายกเลิกเบิดทุกงาน ประธานประเทศตาย เขาให้ไว้อะไร ห้ามคบงาน
ยังบ่ฮู้เรื่องเลยว่าประธานประเทศตายกันแล้ว
เขาเห็นในติ๊กต็อกอยู่
เราเห็นในติ๊กต็อก
ไม่ได้เบิ่ง
บุญกับบุญซื่อๆยายรวยแล้วอุตส่าห์เตรียมเป็น
โอ้ยผิดเฮ้ย
ว่าเดือนสามวันที่อะไรแหละ
ไปเต้นหน้าห้าน
เป็นนะฮะ
จะสีได้ห้องกับผู้ห้องกับเพื่อนผ่าน
ไปโนชูไปโนชู เปิดปวดแห้ง
จากนอนยังบ่อิ่มแล้วบ่อยากไป
มันก็จะบ่มีคนแล้วเนาะ
โอ้
อันพวกไปขายก็สิขายไป
ที่มันยังเฮ้ยค่ำมากก็ถือว่าเลอะ
ปกตินะมันอันคันมีหมอลำเนี่ยคนขายมันหลาย
มันจะเช้ามันก็ลอกก็แลกปอกปอกแปลกๆที่มีเช้าไผผู้ตายก็ตายยังก็อี
มันก็หลอกกับเขาบ่ไปดอกเพราะมันมีงานศพ
อ่ะแม่มีงานศพ
งานบุญใหญ่เขาบ่ได้อยากไป
หาเขาลงวันมันตายตัว
นี่เนาะ
ถ้าเป็นตายทันมันก็สิได้เข้าลงก้อนเหรอวะ
โคตรเลยเนาะ
อืม
เออเอาไปก่อนแล้วก็ตายมันหลัง
ลงตรง
อืม
แต่เอามาตายมันทุกคน เห็นทางยายบี้ทางยายวันอะไรอยู่นะฮะเรา
ไปบริษัทดอกไปอยู่ไปอยู่มาเอาไปไปเถอะเรื่องนางเดี๋ยวผมมองเงิน
ชื่น อืม แสดงว่าเป็นเสียตายเสียเนาะ จักว่าฉันเคยเห็นลูกแต่เพิ่นไปช่อง
เพิ่นสิป่วยแห้งบ่จ๊ะ
ที่เฮือนใหม่ ไปเฮือนนางแล้ว
เออเห็นแต่นางนะฮะแล้ว
อยากนอนในตู้
มันนี่คนบ่หลาย เขาก็กินข้าวแล้วก็เลยบ่เบิด
เป็นวัดมาสตะวัน
แค่มันยังพืชตาม อืมกระปุ่นนะคะ เกิดเป็นรุ่น
ค่ะก็ได้
อืม
แค่นั้นมันให้แซง
เออใช่ ไอ้ใช่มันตับกระปุ่น
แสงมัก
เพชรเพชรนั่นถือใจมันเออ
ประเภทต่ำนี่แสงมัก เดี๋ยวสิห่อไปให้เช้าแสง
กับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สามมื้อกินอยู่หั่น
หามือ
กลับมาคงกินบดกับข้าวตู้ไว้กินอยู่หั่น
ยังบ่แก้กันสินะ
กินเพื่ออะไรก็จงเนี่ยบ่ยามมันเบิดมาแกงหน่อไม้กัน
โอ้ย
เดี๋ยว
ข้าวปุ้นน่ะแซ่บ
ขักกับพูดเลยนะ
มันแบบเส้นมันเหนียวคัก
บัดที่กินมันฟักกันมาคือหวานบ่จอยมันเผ็ด
อากาศก็เริ่มร้อน
แซ่บหวาน
ชอบชอบค่ะ
ฝนก็สิตกเมื่อวานประเทศไทยไฟไหม้
เออเพื่อบึมบึมในแคมทางเขาเขาถ่ายนะบ่
ลมจะเป็นไหนบ่
ไฟไหม้ ทั้งแผ่นดินไหว
เมื่ออื่นวันเสาร์
อย่าบอกนะฝนตกแล้วมาท่วมอยู่
ถ่วมโลดบ้านเฮาน่ะบ่ได้ยะ
ทั้งบ้านเฮาแห้งแล้งกระดอก
ฝนบ่ตกจะเกลือปะนี่
เออพ่อบอกเลยมันจะไปถ่วมมึงเข้าหูจักบัตรถ่วมนะครับเบิ้ง
เออให้มันท่วมโลด
เกินแต่เกินนี่แล้ว
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนบัดนี้
มอนคือยาไว้สมอน
มันถอดเพลงกันยังมอน อยู่เที่ยงผู้เดียว
แม่ไม่ใช่
พ่อแม่ก็ไปบุญเลยเนาะ
ในพวก
เนาะ
แล้วไอ้หลักก็อยู่ในห้องกันบ่
แล้วหลักวะอยู่เที่ยง
แบบนี้ป่าเถื่อน
สรุปข้าวปุ้นนี่กินอยู่ผู้เดียวพี่น้องจ๋า
หัวมันเพชรเนาะกินไม่ได้
มันก็พอดีแซ่บไปซำนี้
มีแต่พี่เกาะของพื้นเลย
กินนะ
กินยำทั้งกาบแล้วคือเด่น ยังบ่เสีย
ฮ้อนๆแบบนี้ไฟมันดับแต่เช้า
ยังบ่แก่
ทั้งกลับมา
มันก็มาของหนึ่งเนี่ย
ก็เลยปั้นไอติมมาลืมมาลืม
เดี๋ยวบอกได้คำเลยดับ
การห่อนไฟมันดับเด้
อากาศฮ้อนก็ดับ
เหาะก็ได้หังก็เหาะแห้งมานี่
มันตัด
ฝนตกก็ดับ
เนาะ
มันตัด
เฮ้ย
มันผัก
ลมพ้นกระดับ
มันผักไผ่เลย ไม่ใช่มันสิไหม
แต่ยังเปิดน้ำอยู่หัน
อืมว่าสิปิดทันได้ปิดไปช่องแล้วบ่ถ่วมเดินน่ะนี่ปิดแล้ว
ข้อยปิดแล้ว
บ่ถ่วมเดิน
สิป่านเยมาเปิดมือว่านบ่
มันขาดลงมาหาลุมนะ
เออ มือมือหันดีนั่น มันรุดเต็มให้นี่
คันนะคอยจนสิขาดมันเป็นโชคแล้วเปิดไปบ่ได้เบิ่งว่ารุดท่อมันรุด
เปิดอยู่พี่ เอออันนะ
เออเปิดไปนี่แล้วไปกกชมเสียวเลยลงพอ
เพิ่นเปิดไปพุ่น ในกกจำเสียเพิ่ม
น้ำอันนี้นะ
เพิ่มจนท่วมเบิดอันเนี้ย
มันหลุด
ว่ามาช่องวังหนึ่งนี่มาเก็บผักบงยังบ่ถ่วมเดินมากินข้าวแล้วก่อน มาเดินน่ะเหี่ยวยุบเบิดน้ำบ่ถ่วมจักเถื่อเอาเขายำไดกะ ขุดก็บ่ได้มีแต่แต่บ่หินอู้
เราสิขุดบ่ล่ะ
ไปขุดบ้างเลยเด้นี่นะนี่ขุดได้ได้มันบ่แก่
ยังอ่อนอยู่แก่กับบ่หลาย
แถวน้ำก็โลกเบิ่งเลยแถวกุกๆนะ
แก่บ่หลายเรือน
แต่พอดีตำหูกแล้วก็นะเฮ้ยเจ้าสิมาเลือกเอามาแก้อันไว้ ตำหูกแล้วน้ำโลด ขาดลำลิลำไรนะจ้อย ยำกินตะกาบบางอ่อนกันเนาะจังบ่เสีย โอ้ยอยากให้มันเย็นจะมากินอ่างอยู่
พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
กันหนังเขาบัด
ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดีจ้า
แม่
สบายดี
หัวเข่าก็เอาขึ้นโค้งข้าง
สบายดี
เผ็ด
สดน้ำหวานนี่